พระธรรมเทศนาแผ่นที่ หกสิบเก้า ลำดับที่สอง โดย หลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีชื่อเรื่องว่า อุปนิสัยในชาติที่แล้ว
วันนี้เป็นวันที่สิบสี่ พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันพระ แรมแปดค่ำเดือนสิบสอง เมื่อเช้าเราก็ทำกิจกรรม ทำบุญทำทานแต่เย็นนี้เราก็ได้มารวม รวมกันร่วมกันไหว้พระสวดมนต์ ต่อนนี้ไปจะได้ฟัง หลวงพ่อจะได้กล่าว สัมโมทนียกถาหรือว่ากล่าวเรื่องราวที่พวกเราควรจะรับรู้รับทราบ ในหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธศาสนา แต่ตามที่จริง เ, เรื่อง ของพระพุทธศาสนาอย่างที่หลวงพ่อได้กล่าว มีหลายแง่มุม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ถึงจะพูดไปแล้วพวกเราก็ไม่ใช่จะจำได้ ก็ต้องได้พูดมาย้ำแล้วย้ำอีก เหมือนกับเรา ว่านะโมอย่างนั้น ว่านะโมไปแล้ว เราก็กลับมาว่าอีกนอบน้อมพระพุทธเจ้าอีก นี่ก็เหมือนกันหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ ในลักษณะ อย่างนั้น คือพวกเราจะต้องกล่าวย้ำ ให้เข้าใจ เรื่องให้ถ่องแท้ อย่างที่องค์หลวงตาท่านเคย แนะนำบอกกล่าวกับพวกเราท่านทั้งหลายว่าการพิจารณา ร่างกายเนี่ยอย่าไปพิจารณาเพียงครั้งเดียว ให้คลาดแล้วคลาดอีกเหมือนกับเราคาดนา มูลไถแตกละเอียด จึงจะรู้ได้ เพราะฉะนั้นการพิจารณาและการเรียนรู้ของพระธรรมคำสอน ก็ให้ศึกษาในรายละเอียด อย่างที่พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า ศีล สมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญาอันนี้คือหลักใหญ่ ถ้าแปล ให้ตรงตัวก็ว่าศีล รักษากายวาจาให้เรียบร้อยชื่อว่าศีล และสมาธิ ตั้งใจมั่น ดูใจให้ตั้งใจมั่นชื่อว่าสมาธิ ปัญญารอบรู้ในกองสังขาร อันนี้คือความแปลและความหมาย ที่แปลในเป็นออกมาศีลสมาธิปัญญานั่นคืออะไร ถ้าเราย่นย่อศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อยชื่อว่าศีล สมาธิคือตั้งใจมั่น ไม่ให้จิตใจวอกแวกลวนเลโลกเลก ให้จิตใจมั่นคง คือชื่อว่าสมาธิ ปัญญา ให้รอบรู้ในกองสังขาร ให้กลั่นกรองด้วยปัญญา อันนี้คือหลักธรรมแต่นี้ขยายผลนะท่าน ศีลก็อย่างที่พวกเราได้รับรู้รับทราบอย่างที่หลวงพ่อได้อธิบายให้ฟัง ส่วนสมาธิก็ทำพยายามทำจิตใจให้มั่นคงแต่เราจะยึดกรรมฐานไหน มา ให้ใจของเราเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว คือสมาธิกรรมฐานไหน ก็ได้พูดให้ฟังว่ากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นหลัก อันนี้ก็คือ เป็นเบื้องต้นของสมาธิ ส่วนปัญญา นี้กว้างขวาง พิจารณาปัญญาเราพิจารณาในแนวไหน แนวรูป แนวเวทนาแนวสัญญาแนวสังขาร แนววิญญาณ มันมีหลายแนวเลยเนี่ยเมื่อพิจารณาถึงด้านปัญญาแล้ว มี หลายแนว แนวรูป ก็เห็นพิจารณาให้ร่างกายเป็นอสุภะปฏิกูล อันนี้ก็คือพิจารณาให้เกิดปัญญาให้รู้แจ้งเห็นจริงในแนวรูป แนวเวทนาเวทนาทางใจเวทนาทางกาย เราก็พิจารณาให้รู้เห็น คือเวทนา ทางกายและทาง ทางกายและทางใจ ถ้าว่าทางกายคืออะไรทางกายกันเนี่ยเรานั่งเข้ามาปวดแข้งปวดขาปวดเหน็บปวดเมื่อย ร้อนหิวกระหายอย่างนี้เป็นต้นอันนี้กาย ส่วนใจนั่นคืออะไร สิ่งที่มากระทบทางใจเราเป็นทุกข์ทุกข์ใจ ที่คนฆ่าตัวเองตายมันมีมากหลากหลายเพราะอะไรเพราะทุกข์ทางใจอันนี้ก็เวทนาเหมือนกัน เวทนาเวทนาทางใจ นี่แหละเวทนามันเกิดทางกายและทางใจ สัญญาคือความจำได้หมายรู้สัญญาเนี่ยก็เป็นอนิจจังเหมือนกัน บางทีก็จำได้ดีบางทีก็เสื่อม จากความจำสังขารคือความปรุงแต่ง สังขารก็มีสอง สังขารร่างกายส่วนหนึ่ง สังขารคือแนวความคิดความปรุงความแต่งความแต่งนั้นส่วนหนึ่ง วิญญาณคือความรับรู้ รับรู้เรื่องราวต่างๆอันนี้ก็คือเรื่องวิญญาณรู้ แล้วก็รู้เรื่องนั้นรู้เรื่องนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกัน นี่แหละอันนี้ก็คือการพิจารณาทาง นามธรรม ทางด้านจิตใจหรือนามธรรม แต่รูปธรรมคือร่างกายนามธรรมคือแนวความคิดที่มองไม่เห็น แต่มีความรู้สึกอยู่นะ นี่แหละถ้าพิจารณาทางด้านปัญญาแล้วมีมากหลากหลาย ที่เราจะพิจารณาใจของเราไปติดไปข้องเรื่องอะไรในรูป หรือในเวทนาหรือในสัญญาหรือในสังขารหรือเรื่องวิญญาณ นี่แหละอันนี้ก็ต้องพยายาม ตามคิดค้นใช้สติใช้ปัญญาสรุปแล้วก็คือให้ม้วน ลงที่เดียวคือว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่ตัวตนของเราเป็นอนัตตานี่แหละ สรุปแล้วก็คือ เมื่อเราพิจารณาถี่ถ้วนแล้วอันไหนก็ไม่เที่ยงอันไหนก็เป็นทุกข์ มันจะเป็นตัวตนของเราได้อย่างไรนี่แหละเป็นอนัตตา นี่แหละหลักธรรมคำสอนของ พระพุทธเจ้าที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราแนะนำสั่งสอน ก็ลงในลักษณะอย่างนี้นะ สรุปแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญานะ ศีลคือรักษากายวาจาสมาธิคือความตั้งใจมั่น จะหนีออกจากกันไม่ได้ทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา ถ้าเราคนไม่มีศีล ทำผิดทุศีล พระไม่มีศีลญาติโยมไม่มีศีล จะมีสมาธิได้อย่างไรในเมื่อคนมีไม่มีสมาธิ จะพิจารณาปัญญาให้เกิดปัญญาได้อย่างไร มันต้องเกี่ยวเนื่องกันทั้งศีลสมาธิปัญญาแต่เปรียบเทียบก็เหมือนกับ เปลือกกับพีแก่นนะ เออ มันจะเกิดเป็นแก่นได้ก็ต้องอาศัยกับพีต้องอาศัยเปลือก มันต้องเกี่ยวเนื่องกันเพราะนั้น หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านจึงให้ มี สำรวมรักษา กายวาจา มีศีลมีสมาธิมีปัญญา เพราะนั้นให้พวกเราศึกษานะ การศึกษาธรรมะ ภาคปฏิบัติและศึกษา เรื่องศีลสมาธิปัญญา เป็นหน้าที่ของพวกเรา แต่ถ้าจะว่าไปแล้วสิ่งเหล่านี้ก็เป็นอุปนิสัยเหมือนกันนะ ถ้าว่าไม่มีอุปนิสัยฟังมันก็ไม่เข้าใจและไม่อยากจะฟังอีกต่างหาก เพราะไม่มีอุปอุปนิสัยติดภพติดชาติ มันติดภพติดชาติมาในทางที่ไม่ดีเสียมากกว่าเพราะเราเกิดมาใน โลกนี้ก่อนที่จะมาเกิดมาถึงจุดนี้ได้เรามาเกิดมา เป็นอะไรบ้าง มากมายหลากหลาย ในการ เกิดของพวกเรานี่แหละพระพุทธเจ้าว่าตุจุตูปปาตยาน การเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลายมีมากหลากหลาย แต่ละคนเนี่ยแต่ในครั้งพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย เสด็จพระพุทธองค์เสด็จประทับอยู่ที่กรุงสาวัตถีนะ พอบอกพระองค์เสด็จประทับอยู่ที่กรุงสาวัตถีเนี่ยเป็นระยะเวลายาวนานถึงยี่สิบห้า พระพรรษา ไปที่อื่นก็กลับมา แล้วก็ไปที่อื่นกลับมาแต่รวมกันแล้ว ยี่สิบห้าพระพรรษาจำพรรษาอยู่วัดป่าเชตวันมหาวิหาร แต่นี้เมื่อพระองค์เสด็จประทับอยู่ที่นั่น ศรัทธาญาติโยม ทั้งกษัตริย์ทั้งเศรษฐีทั้งคหบดีต่างๆ ในกรุงสาวัตถีก็เข้ามาฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า แต่ดูๆแล้ว พระพุทธองค์เมื่อเข้ามากลุ่มใหญ่กลุ่มเล็กกลุ่มกลาง กลุ่มไหนก็ตามพระพุทธองค์ท่านไม่ได้เลือกว่า กลุ่มนี้มีหน้ามีตามามียศถาบรรดาศักดิ์มา พระองค์จะเทศแสดงธรรมแบบนี้ แบบนั้น พระองค์ไม่ได้ไม่ได้ตรัสไม่ได้นึกอย่างนั้น แต่เป็นผู้ใดมาก็ตามพระพุทธองค์จะแสดงธรรม เหมือนกับน้ำ อมตะธรรม ไหล อาบ ฉโลมจิตใจของพุทธบริษัททุกคน ไม่ได้ว่าคนทุกคนจนไม่ว่า คนมั่งมีสีสุขพระองค์จะมองดูว่าเข้ามาในชุดนี้กลุ่มนี้ใครบ้าง จะได้มรรคจะได้ผลจะได้เข้าใจใน หลักธรรมคำสอนของเราตถาคต ที่ที่จะ แสดงธรรมไปนี่ อันนี้พระองค์ก็ต้องมองดู แต่คราวนั้นมีอุบาสก เข้ามาฟังธรรมห้าคน เข้ามาห้าคน พระอานนท์เป็น ผู้ถวายงานพัดหรือว่าเข้าอยู่ใกล้พระพุทธองค์ที่ดูแลอุปถัมภ์ประถากคือนั่ง นั่งดูแลความ ต้องการนะว่าจะ ดูพระพุทธองค์อย่างไรเพื่ออยู่ใกล้ชิดดูดูพระองค์ แต่อุบาสกทั้งห้าคนมาฟังธรรมเทศนาในตอนบ่ายวันนั้น พอนั่ง คนหนึ่งก็นั่งหลับ คนหนึ่งก็เอามือกรีดแผ่นดิน ขีดเขียนเขียนแผ่นดิน คนหนึ่งก็ไปเขย่าต้นไม้ เขย่าต้นไม้มองดูต้นไม้ แต่คนหนึ่ง นั่งเหม่อลอยอยู่มองท้องท้องฟ้า นั่งมองอยู่ท้องฟ้า จะไม่รู้มองอะไร แต่คนหนึ่งนั่งหลับตานิ่ง ฟัง นะ อันนี้คือคือพระองค์ก็เห็นว่าคนคนหนึ่งอย่างคนหนึ่งที่ตั้งใจฟัง แต่สี่คนไม่ต้องว่าละมันไปคนละทิศละทางแล้ว ถึงยังไงมันก็ไม่เข้าใจล่ะพวกสี่คนเพราะมันไม่ได้ใส่ใจ แต่พระองค์ก็ พยายามเทศ แสดงธรรมะให้แก่คนคนนี้ที่คนเดียวนั่น ที่นั่งฟัง ตอนนี้พระอานนท์อยู่ นั่งอยู่ข้างๆเป็นผู้ถวายงานพัด พระอานนท์ก็กราบทูลพระพุทธเจ้าเมื่อแสดงธรรมจบแล้วพระอานนท์บอกกราบทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าค่ะ เนี่ยในอุบาสกทั้งห้าคนในทำไมอากัปกิริยาไม่เหมือนกันพระเจ้าค่ะ เออมองมองดูแล้ว คนหนึ่งก็ทำอย่างหนึ่งคนหนึ่งทำอย่างหนึ่ง คนหนึ่งก็นั่งหลับ คนหนึ่งก็สับนั่งหลับสับประงกอยู่ คนหนึ่งก็ เขย่าต้นไม้คนหนึ่งก็มองขึ้นบนฟ้า คนหนึ่งก็กรีดแผ่นดินแต่คนเดียวเท่านั้นเองที่นั่ง นั่งฟังด้วย ด้วยดีแล้วจะทำไงพระพุทธองค์ จะเอาธรรมะแทรกเข้าไปในกระดูกเขาเขาเลยได้ไหมทั้งที่เขาไม่ตั้งใจฟังอย่างนั้น พระอานนท์บอกพระพุทธองค์บอกว่า ดูก่อนอานนท์ ธรรมะของเราเนี่ยไม่ใช่ของฟังได้ง่าย ไม่ใช่ว่า พูดเข้าไปแล้วจะเข้าใจทุกคนไม่เป็นอย่างนั้น ถ้าผู้ไม่ใส่ใจไม่สนใจไม่มีอุปนิสัยเก่าก่อนเก่าแก่ จะไม่เข้าใจในธรรมของเรา เพราะนั้นถึงอุบาสกเหล่านี้ที่นั่งฟังเนี่ยก็มีอุบาสกคนเดียวนั่นนะที่เข้าใจ นอกนั้นก็ ไม่ได้ผล เพราะเหตุไรเพราะ เขาไม่ได้ใส่ใจ เพราะเหตุใดพระเจ้าค่ะมันเป็นอุปนิสัยเก่าของเขา แต่เนี่ยอย่างอุบาสกที่นั่งหลับเนี่ย เขาเคยเป็น พญานาคและเคยเป็นงูมาก่อน ถึงห้าร้อยชาตินะ เพราะนั้นเวลาเขาเขายังไม่อิ่มในการนอน เวลาเขาขนดตัวเข้ามาแล้วขดตัวเข้ามาแล้วเอา เอ่อหัวพาดตัวเองแล้วก็หลับอยู่ตลอด อันนี้คือเป็นนิสัย พระพุทธองค์ท่านพระอานนท์กราบทูลถามว่า เขาเกิดมาติดภพติดชาติอย่างนั้นหรือมันเรียกว่าเป็นในระหว่าง เกิดมาเป็น คนบ้างเป็นงูบ้างเป็น แล้วก็สลับกัน พระองค์บอกว่าอันนั้นก็มีอยู่ ที่มาเกิดเป็นคนแล้วเกิดเป็นงูแล้วก็เกิดเป็นสัตว์แล้วมาเกิดเป็นงูสลับกันไปสลับกันมา แต่ที่ต่อเนื่องกันถึงห้าร้อยชาติก็มี ที่อุบาสกเขาเกิดมา เพราะเขาตอนนั้นเขาจึงเป็นจึงมีอุปนิสัย พอนั่งที่ไหนเขาก็หลับ เขายังไม่อิ่มในการหลับของเขา นี่แหละเป็นอุปนิสัย แล้วก็ ที่คนที่เขย่าต้นไม้เนี่ย คนนี้เขาเป็นนิสัยลิง ลิงมาก่อนเขาเกิดมาตั้งห้าร้อยชาติ เเป็นอย่างนี้เหมือนกันแต่ในระหว่างมีไหมเขาก็เกิดเป็นอย่างอื่นก็มีแต่ บางช่วงเขาเกิดมาถึงห้าร้อยชาติติดต่อกันจงเป็นอุปนิสัยจงเป็นนิสัยของลิงติดอยู่ในสันดานของเขา แต่พวกหนึ่งที่เกิดมา ขึ้นมาแล้วกรีดดินอันนี้คือเป็นพวกไส้เดือน ไส้เดือนมาเกิด แต่ยังติดภพติดชาติมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ของเขา เนี่ยแหละเขากรีดดินเขาเขียนดิน แต่คนหนึ่งมองขึ้นท้องฟ้า ตอนนั้นเขาเป็น หมอดูดวงดูดาวดูฤกษ์ดูยาม ฤกษ์งามยามดีเป็นอุปนิสัยของเขา อันนี้เขาไม่ได้เขาก็ไม่ได้ไม่ได้เรื่องเหมือนกันเขาไม่ได้ตั้งใจฟังเหมือนกันคือ ไม่ได้ฟังในเรื่องที่เราแสดงให้ฟัง แต่พราหมณ์ที่นั่งหลับตาฟังนิ่งอันนี้เขาเคยเป็น พราหมณ์มาก่อนในอดีตชาติ เขาเคยเป็นอาจารย์สอน วิชาความรู้ให้กับคู่คนทั้งหลาย จากนั้นมาเนี่ยกับเขาคนเนี่ยพอได้ยินได้ฟังอันไหนเขาก็จะเปรียบเทียบกับความรู้ของเขา ว่าที่ได้พระพุทธองค์พูดเนี่ยตรัสไปนี้เนี่ยเป็นอรรถเป็นธรรมไหม ถูกต้องไหม อันนี้เขาเปรียบเทียบของเขาอันนี้แหละคนนี้เราเข้าใจ เมื่อเราแสดงธรรมจบลงไปแล้วนะคนนี้แหละ ที่เขาได้สำเร็จพระโสดาบันมีคนเดียว นอกนั้น เปล่าประโยชน์ แต่ถึงยังไงก็ดีกว่า ดีกว่าไม่ได้มา พบมาเจอใช่เลย พระอานนท์ก็กราบทูลถามว่า ทำไมเขาเหล่านั้นจึงจึงไม่เข้าใจ พระพุทธองค์บอกว่าดูก่อนอานนท์ผู้ที่จะมาศึกษาธรรมะ ที่จะเข้าใจธรรมะนั่นนะ มันไม่ใช่ของ ได้ง่ายๆ เพราะว่าอุปนิสัยของสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกเนี่ย เขายังมัวเมาใน เรื่องกิเลสราคะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง ทั้งตัณหาด้วย กับคู่คนเหล่านั้นกับดวงวิญญาณเหล่านั้น แต่ละคนแต่ละภพแต่ละชาติของเขาเขามัวเมา ในการร้องรำทำเพลงสนุกสนาน มันมีมากต่อมากเพราะนั้นที่จะใฝ่ ใส่ใจในธรรมะเนี่ย หรือจะหาทางพ้นทุกข์ให้กับตนเองเนี่ยตั้งใจฟังธรรมะ มันไม่ใช่ของง่าย มันเป็นอุปนิสัยเก่าเก่าแก่เป็นนิสัยอุปนิสัย ใฝ่ในการศึกษาใฝ่ในการเรียนรู้ใฝ่ในการประพฤติปฏิบัติมันจึงจะเข้าใจได้ ในธรรมะของเราตถาคต นี่แหละอันนี้ก็คือให้พวกเราฟังเอาไว้ว่าคนเราทำไม ไม่เหมือนกันพอเข้ามา แต่พวกเราท่านทั้งหลายให้สังเกตดูนะ ถ้ามาฟังเทศของหลวงพ่อเนี่ยกระดุกกระดิกหยิบนั่นหยิบนี่แสดงว่า คงมีอุปนิสัยลิงแต่ก่อน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะให้พวกเราให้สังเกตเพราะนั้นพวกเราให้ฟังเอาไว้ว่า มีคนอยู่ห้าคนอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว ให้กับพวกเราได้ฟัง เพื่อเป็นแนวทางเพื่อการ ศึกษาว่าอุปนิสัยของสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกเนี่ย มันแปลกแตกต่างกัน มันมีอุปนิสัยแตกต่างกัน แต่ในครั้งพระพุทธเจ้าท่านก็ได้พูดมาแล้วได้ตรัสมาแล้ว พูดตรัสไว้แล้วในพระไตรปิฎก เพราะนั้นมาถึงยุคของเรา ยุคสุดท้ายปลายแถวก็ว่าได้ เพราะนั้นพวกเรา ไม่ต้องเสียใจ เออแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก ขนาดต่อหน้าพระพุทธเจ้าเขายังแสดงอากัปกิริยาอย่างนั้นเออเพราะนั้นมาต่อหน้าหลวงพ่ออินเนี่ย จะให้คน อยู่ในความสงบเงียบตั้งอกตั้งใจฟังศึกษาธรรมะ ด้วยความตั้งใจจริงๆอย่างนั้นเหรอ ก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นอีกเหมือนกัน เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่าน ถึงอย่างไงก็ตามเมื่อรู้แล้วว่า เมื่อมันเป็นอย่างนั้นเราต้องฝืนฮะ ตั้งจิตอธิษฐานในใจเลยเอาเถอะ ข้าพเจ้าได้ศึกษาธรรมะข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิต ไว้ในพระพุทธศาสนาถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ต่อศีลต่อธรรม ของพระพุทธเจ้าต่อคุณงามความดีสิ่งไหนที่เป็นคุณงามความดี ข้าพเจ้าจะทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด ต้องตั้งใจอย่างนั้น นั่นแหละ คำว่าดีที่สุดตอนนี้คิดดีทำดีพูดดีนี่แหละสิ่งเหล่านี้แหละ จะเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจของเราจะเป็นอุปนิสัย ติดภพติดชาติต่อไปภายภาคหน้านะสิ่งไหนที่มันไม่ดีข้าพเจ้าจะสกัดทิ้งทั้งหมด ข้าพเจ้าแต่จะเอาแต่คุณงามความดีเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจของข้าพเจ้านะ นี่แหละขอให้พวกเราทุกๆท่านนะตั้งใจอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว พวกเราก็จะเดินสู่ มรรคสู่ผล เข้าสู่มรรคผลนิพพาน ถ้าว่าไม่พ้นทุกข์ในชาตินี้ก็เป็นอุปนิสัย ต่อไปภายภาคหน้า ได้ฟังธรรมเทศนา แล้วก็ เดินทางสู่จุดหมายปลายทาง สิ่งไหนที่มันไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีที่เป็นหายนะ ข้าพเจ้าขอให้เห็นโทษ ในเรื่องนั้นๆแล้วก็ให้เห็นคุณ ในคุณงามความดี ตลอดไปจนถึง มรรคผลนิพพาน ทุก เกิดมาพบใดชาติใดก็ให้มุ่งหวังเดินดุ่มไปสู่มรรคผลนิพพานทุกภพทุกภพทุกชาติ ด้วยเถิดนะตั้งความปรารถนาในใจอย่างนั้นนะ สรุปแล้วก็คือให้ความมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจต่อคุณงามความดี พอพวกเรา ได้เกิดพระพุทธศาสนาได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วควรจะตั้งเข็มทิศ ให้ชี้ไปทางทิศตะวันออกหรือไปชี้ไปทางทิศเหนือ เท่านั้นไปสู่จุดหมายปลายทางนะอย่าให้มันเขวงคว้าง ไปทางอื่นนะ ด้วยความ ตั้งใจด้วยความ ใส่ใจของพวกเรา ในเมื่อความตั้งใจมีความมุ่งมั่นด้วยสัจจะความจริงจังและจริงใจ คงจะเป็นอุปนิสัยอย่างที่ เราได้ยินในพระไตรปิฎก อย่างอุบาสกห้าคนอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว ต่อนนี้ไปก็ ฟังธรรมเทศนาอีกสักกันหนึ่งนะเอานั่งสมาธิทีนี้